สวัสดีค่ะ มาพบกับ Mika ทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวราศีธนูนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม สองห้าหกแปด ค่ะ เรามาอัปเดตสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์เนาะ จะเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย อ่ะ เริ่มต้นที่พลังงานของชาวธนูก่อนนะคะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาค่ะ Eight of Cups Page of Cups Justice สามไม้ค่ะ อัศวินไม้ สี่ถ้วยนะคะ สามดาบ ห้าดาบ แปดเหรียญนะคะ และ King of Swords โอเคค่ะ สำหรับพลังงานของชาวราศีธนูนะคะ ในหลายๆคู่บอกเลยว่าความรักความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่นะตอนเนี้ย มันเป็นอะไรที่เพิ่งเริ่มต้นใหม่ เพิ่งตัดสินใจคบหรือหลายๆคู่ค่ะ เพิ่งเปิดตัวนะ ก็เป็นไปได้สูงมากๆค่ะ เพราะพลังงานของ Eight of Cups เนาะ อืม ในหลายๆคู่ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ที่ เอ่อ เขาเรียกประคับประคองกันมา หรือว่า เอ่อ เขาเรียกใช้เวลาที่จะพิสูจน์ใจพิสูจน์รักกันมาแล้วอะค่ะ ในช่วงนี้เวลานี้เหมือนกับ เอ่อ ก่อนหน้านี้อาจจะมีเรื่องราวโกรธๆงอนๆกันมาเนาะ ในช่วงเดือนนี้ก็คืออาจจะหลายๆคู่กลับมาคุยกันใหม่ เคลียร์ใจกัน มีการรีเทิร์นคืนดีกัน หรือความรักของชาวธนูในหลายๆคู่ค่ะ ที่กลับมาเริ่มต้นใหม่ก็เป็นคนเก่าที่กลับมาเริ่มต้นใหม่นะ ในช่วงเดือนเนี้ยเป็นไปได้สูงมากๆ หรือว่า เอ่อคนที่คุณดิว คนที่คุณคบอยู่ ที่คุณเปิดตัวอยู่ตอนเนี้ย อาจจะเป็นคนเก่าๆที่กลับเข้ามาขอเริ่มต้นกันใหม่อะค่ะ สำหรับชาวธนูแล้วนะคะ ราศีของคุณโดดเด่นขึ้นมาเนาะ ก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกอะไร ให้ความสำคัญกับความรักแบบว่า ถ้าเขาให้ใจมาคุณให้ใจไป ก็เหมือนกับ เอ่อ เขาเรียกอะไร เหมือนวินวิน เหมือนใจใจกันนะคะ ระหว่างคุณกับคนรักเนาะ เอ่อ ในช่วงเดือนนี้อาจจะมีเรื่องราวที่ เอ่อ ทำให้โกรธกันขัดข้องใจกันผิดใจกันเกิดขึ้นได้นะ ในตรงนี้ต้องระมัดระวังนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของความหึงหวงที่มีเข้ามาเนาะ เพราะว่าด้วย เอ่อ พลังงานขึ้นมานะตอนนี้มันเป็นสามดาบ อาจจะมี เอ่อ เรื่องราวเข้าใจผิดเกี่ยวกับในเรื่องของมือที่สามเกิดขึ้นได้ในตรงนี้เป็นไปได้ค่ะ หรือในหลายๆคู่เนาะมีคนอื่นๆเข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์เนาะ อยู่ๆก็เข้ามาโดยไม่ทันตั้งตัวในตรงเนี้ย จะทำให้คุณกับเขาเกิดปัญหาเกิดประเด็นเป็นเรื่องราวกันได้ค่ะ ก็ต้องใช้ เอ่อ สติใช้แบบควบคุมอารมณ์เนาะในการที่จะคุยในการที่จะเคลียร์ใจนะคะ ก็สรุปแล้วคือมีเรื่องราวที่จะโกรธกันง่ายขึ้นหรือว่า ขัดอกขัดใจกันคิดเห็นไม่ตรงกันนะคะในช่วงเดือนนี้เกิดขึ้นได้เนาะ แต่ถ้าถามว่า โกรธกันถึงขั้นที่จะแตกหักกันเลยไหมก็ไม่ถึงขั้นนั้นนะคะ มันก็เหมือนกับ ได้เคลียร์ใจแล้วสุดท้ายเราไปต่อ ยังไงเราตัดสินใจยังไงเราก็เลือกเขาคนนี้แหละ เหมือนอุปสรรคปัญหามีเข้ามาค่ะ ก็แก้กันไปก็เคลียร์ใจกันไปเนาะใช้ความรักนำทางนะคะ โอเคค่ะ มาดูกันนะคะว่าเขาคิดยังไงกับคุณเอ่ย The Hierophant นะคะ หกดาบ The Empress King of Wands นะคะ และตามมาด้วยสองไม้ อืม ถ้าถามว่าเขาคิดยังไงกับคุณก็เหมือนกับเขาก็รู้สึกสัมผัสได้ว่าคุณนี่แหละที่ใช่ที่สุดหรือว่าพลังงานนะคะมันบอกว่าเหมือนกับคุณเป็นคนที่ เขาแบบเขาเรียกอะไรมันมีความผูกพันมันรู้สึกผูกพันรู้สึกอบอุ่นใจที่อยู่ใกล้คุณนะคะ อืม ในตรงนี้เขาก็อยากที่จะเอ่อสานต่อความสัมพันธ์นี้เนาะ อืม พลังงานของสองไม้แล้วก็หกดาบขึ้นมาตรงเนี้ยมันค่อนข้างโดดเด่นนะคะว่าในหลายๆคู่นะเป็นคนที่เขาคิดที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่แบบจริงจังเป็นคนที่เขาคิดที่จะไปต่อกับคุณแบบจริงจังนะอืม เพราะว่ายังไงแล้วเขารู้สึกว่า ไม่มีใครดีเท่าคุณณนาทีนี้ตอนนี้ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณจิตใจจิตใจของเขาที่เขาสัมผัสได้ถึงเอ่อความรักที่คุณมีให้เขาหรือว่าความผูกพันที่เขามีให้คุณนะคะณตอนนี้เวลานี้มันเหมือนแบบ คุณเป็นที่หนึ่งของเขาอะอืม โอเคค่ะ มาดูค่ะสถานการณ์ในเดือนนี้เป็นไงบ้างเอ่ย หกเหรียญนะคะ แปดเหรียญ Queen of Wands Page of Pentacles และแปดถ้วย อืม สถานการณ์ในเดือนนี้เนาะ มันก็ค่อนข้างที่จะหนักไปทางหวานชื่นนะ หนักไปทางชื่นมื่นหรือว่า เอ่อ เขาเรียกอะไร มีโมเมนต์ที่หวานแหววโรแมนติกด้วยกันนะคะ แต่ก็ให้ระมัดระวังเนาะว่าอาจจะแบบว่าพ่อแง่แม่งอนกันเนาะ จากเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องขัดอกขัดใจกันได้นะ ในช่วงเดือนนี้ก็ระมัดระวังนะคะ The World อืม ได้คบกันแบบยาวๆเนาะ Nine of Cups สี่ไม้ Strength และ แปดดาบนะคะ สถานการณ์คู่ของคุณเนาะของชาวราศีธนู เอ่อเขาเรียกไปได้ไกลไปได้ยาว แล้วค่อนข้างที่จะมั่นคงด้วยแหละ มันเหมือนกับมองไปถึงการสร้างครอบครัวสร้างอนาคตความผูกพันต่างๆที่คู่ของคุณมีให้กันนะคะ มันก็เขาเรียกอะไรมันเหมือน ใช้เวลาแล้วก็บ่มความรักนี้ให้มันสุกงอมอะเนาะ ค่อนข้างที่จะเป็นพลังงานบวกมากๆค่ะสำหรับชาวธนูนะ โอเคค่ะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ระหว่างคุณกับเขาเนาะ ขึ้นมาเป็นสามเหรียญนะคะ The Lover The Empress ห้าถ้วย Eight of Pentacles เก้าไม้นะคะ สิบเหรียญ The Tower Temperance และ Wheel of Fortune ค่ะ โอเคค่ะ สำหรับแนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวธนูนะคะ คู่ของชาวธนูก็บอกเลยว่าอย่างที่มิกาบอกเนาะ พลังงานค่อนข้างโดดเด่นนะคะ กลมเกลียว เขาเรียกว่ามันเป็นทิศทางเดียวกันเนาะ อืม แล้วเขาเรียกถ้าใช้เวลาอยู่ด้วยกันไปศึกษากันไปเนี่ยค่ะ มันจะกลายเป็นแบบว่าต่างคนต่างรัก ต่างคนต่างหลงกันเนาะ ถอนตัวไม่ขึ้นค่ะในตรงนี้ ก็มีบ้างแหละเรื่องราวที่จะทำให้รู้สึก อ๋อ ขุ่นข้องหมองใจหรือว่า อ๋อ มีปัญหามีประเด็นกันบ้างอ่ะ ก็มีอะค่ะ แต่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับคู่ของชาวธนูเนาะ อืม ก็ต้องผ่านเรื่องราวผ่านอุปสรรคไปด้วยกัน แต่ เขาเรียกอะไร มันไม่มีอะไรที่จะก้าวคุณกับเขาที่จะ เอ่อ ไม่มีอะไรที่จะก้าวข้ามผ่านมันไปไม่ได้นะ ทุกสิ่งทุกอย่างในคู่ของคุณเนี่ย มันแบบเหมือนจบด้วย happy ending นะ เหมือนมันอาจจะมีปัญหามีประเด็นบ้างแหละ แต่ว่าสุดท้ายแล้วประคับประคองความสัมพันธ์ไปได้ดีไปได้ไกลอะค่ะ มันแบบแนวโน้มทิศทางมันแบบมั่นคงอะ มันเหมือนกับว่า เอ่อ ต่างคนต่างมีเป้าหมายเดียวกันในการที่จะคบกันในการที่จะ เอ่อ ใช้ เอ่อ เวลาร่วมกันนะคะ สำหรับคู่ของชาวธนูเนาะ แล้วลงท้ายด้วยทั้ง Temperance และ Wheel of Fortune นะคะ ก็ เอ่อ เรื่องราวต่างๆที่เป็นทั้งสุขทั้งทุกข์อะ คุณกับเขาจะ เอ่อ เผชิญมันร่วมกัน และยิ่ง ยิ่งนานวันยิ่งรักยิ่งผูกพันกันมากขึ้น ยิ่งเรียนรู้ใจกันมากขึ้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นพลังงานบวกนะคะ สำหรับคู่ของชาวธนูเนาะ ยังไงแล้วมิกะก็ขอให้ชาวธนูนะคะ เอ่อ คู่ของชาวธนูเนาะ สมหวังในความรักนะคะ แล้วก็ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดีนะ แล้วกลับมาพบกับ Mika ทาโร่ได้ใหม่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ